สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับ Nissan sunny neo นะคะ รถยนต์ปี สองพัน ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซินนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท คุ้มค่าเกินราคานะคะ เครื่องยนต์ เกียร์สมบูรณ์ค่ะ ความร้อนไม่ขึ้นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างทำมาใหม่ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยเลยค่ะ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ มีแอร์แบ็กสีดำสวยๆค่ะ ฉ่ำๆเงาๆนะคะ วิ้งวับกันไปเลยค่ะทุกท่าน ตำหนิของรถยนต์คันนี้นะคะ กระจกหน้าร้าว ภาษีพรบขาดเกิน สาม ปีต้องแจ้งจดใหม่ค่ะ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ รถสวยแต่มี สองอย่างนะคะ ที่ต้องไปเก็บงานกันเพิ่มกันนะคะ ก็คือกระจกกับภาษีนั่นเองเนาะ เราก็ไปแจ้งจดใหม่ได้เลยนะคะ ที่ขนส่งค่ะ รถคันนี้นะคะ อยู่แถวพระรามสองค่ะ กรุงเทพมหานคร เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านใดสนใจยังไงติดต่อไปได้เลยนะคะ ไปดูไปทดลองขับไปตรวจสอบเอกสารด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ เพราะทางเราก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ